นู่นโปจักรยานแล้วไปแล้วนู่นไปเร็ว
เดี๋ยวก่อนไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่า
ไหนดูซิมันคืออะไรคะ
ชีส
ไหนโชว์มาสิที่นิชาไปซื้อที่เซเว่นใช่ไหม
เจ็บเล็บมากเลย
เขาเขียนว่าอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
ไหนไหนแม่ดูดิเขียนว่า ชีสแท้นำเข้าชีส stick ไหนดูข้างหลังสิ เขาบอกว่าให้ทำยังไงมั่งไหนแม่ดูดิ นี่ไงวิธีทำ
จบค่ะ
เราต้องไปทอดก่อนนี่ไง
นี่ค่ะ
เอาไปทอดก่อนไปเดี๋ยวแม่ไปทอดให้แล้วเดี๋ยวมากินอันนี้คือชีส
และดูนี้ค่ะ
อะไร
เขาไม่ยอมทำมาให้ตั้งแต่แรก
มันต้องจุ่มชีสใช่ไหม ใช่ไหม มาเดี๋ยวแม่ไปทอดให้
แต่หนูไม่ชอบชีสอย่างเงี้ย
อันนี้คือชีส dip
แต่หนูไม่ชอบชีสอย่างเงี้ยและดูในภาพ
นาวินหม่ำไหม
และดูในภาพคืออะไร
ก็นั่นแหละเดี๋ยวถ้าทอดออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ไง
แต่ฉันไม่จุ่มชีสนะ
จุ่ม
จุ่มชีส
วินหม่ำไหมครับ
มัม
หม่ำนาวินก็หม่ำ โอเคงั้นเดี๋ยวไปทำดีกว่า
อ่ะออกกล้องหน่อยออกกล้องหน่อยออกกล้องหน่อย เร็วออกกล้องหน่อยกออกกล้องหน่อยอันนี้นี่นี่นี่
โอเค อ่ะเดี๋ยวไปทอดกัน
นี่คือชีส
โอเค
อันนี้มันไม่ใช่ชีสอันนี้มันคือของเล่นเพราะว่าฉัน
ไม่ใช่มันคือชีส
มีตั้งแต่เด็กแล้ว
dip
ของเล่น
ชีสใช่ไหม
โอเคแล้วก็รีวิวด้วย
โอเคแล้วมาดูว่ามันเป็นยังไงโอเค
ทุกคนจะได้ซื้อต่อ
โอเค
นี่นะคะ อันนี้ก็คือทอด ระหว่างที่ทอดนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้คือสุกแล้ว แต่ชีสมันทะลัก
แน
ไม่รู้ทำอะไรผิดหรือ่เปล่า
เสร็จแล้ว
อันนี้ก็กินกันเลย
มันก็จะ ชีสทะลักแล้วก็จะเละนิดนึง
อ้ายร้อน
ร้อนนะ ชีสเยิ้ม
อร่อย
อร่อยไหมลองมานั่งที่ข้างล่างดิ
บ้านจ้ะ
ยัมมี่ไหม
โอเค
ยัมมี่ไหม ยัมมี่ไหมนาวิน
เนี่ย ที่จริงมันน่าจะมีมีดด้วย ดูค่ะ
ชีสทะลัก
อ้าวจริงทะลักไปใหญ่
ระวังร้อนนะ
นึกว่ามันจะเป็นเด็กดีนึกว่ามันจะเป็นดีจริงไม่มาเป็นสมที่อย่างคิดเลยค่ะ
ระวังร้อนนะ
อ้าว
นาวินอร่อยไหมครับ
ไป
อร่อยยัมมี่ไหม ยัมมี่ไหม ยัมมี่ไหม อร่อยที่สุดไหม อร่อยที่สุดไหมครับ
มันร้อนอ่ะแม่ทำไงอ่ะ
มันร้อนเหรอต้องเป่ากันไหมไหนแม่ดูดิ
แทน
โอ้เละค่ะสภาพ
ที่คุณน่ะจะทำให้มันดีๆมีแค่แปะ อร่อยไหม เฮ้ยเฮ้ย
อื้อหือ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยจริงอ่ะ
อืม
อ้ายร้อนกินไปได้ไงอ่ะ
อร่อยมาก ก็กินไปปลายก่อน
ฮะ
ก็กินดึงมานาวินอร่อยไหมครับ
ใช่
ได้ โอ้โห แลบลิ้นเป็นปอบเลยนะคุณ อร่อยที่สุดไหม นาวินอร่อยที่สุดไหมครับ นาวินไม่เป็นไง
อร่อยจริง
อร่อยจริงใช่ไหม
ใช่
ชีสมันอร่อยถึงหน้าตามันจะดู
นี่มันไม่ออก
มันจะออกได้ไงก็มันยังไม่ได้แกะ
แกะ
นาวินกินไหม
อุ้ย
นาวินกินไหมครับ ร้อนนะ ร้อนนะบอกไว้ก่อนนะร้อนนะ
ฉันฉีกอะไรของฉัน
ร้อนนะร้อนนะ
เออร้อนนะร้อนนะ อร่อยไหม
ไป
อร่อยที่สุดไหม ทำท่าไง อร่อยที่สุดทำไง ทำท่าไงอร่อยที่สุด อร่อยที่สุด ทำไง อะไรอ่ะ อื้อ <laughs> อร่อยจนอื้อแตกเลยอ่ะ <laughs> นาวินนาวินอร่อยจนอื้อแตกแล้วเป็นไงอร่อยไหมคะ จิ้มชีสด้วยเหรอ
อยากลอง
อ่ะลองลองลอง อืม
ค่ะ
ครับ
กิน อะไร
กินอะไร
เอ
ไม่เอา
ร้อน
มันร้อนใช่ไหมมันร้อนใช่ไหม แล้วปากพองไหมครับ
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดเผ็ดด้วย แล้วนาวินกินขนมอันนี้เผ็ดไหมเนี่ย นาวินกินได้ไหมครับ โอ้โห เป็นไงบ้าง เป็นไง
ยำ
หนมเป็นไงบ้างครับ
หูแม่มันเป็นมายองเนส
อ้าวเหรอไม่ใช่ชีส dip เหรอ
แม่มันเป็นมายองเนสถ้าหนูเอาลิ้นเลียไปแล้วมันเป็นมายองเนส
อร่อยที่สุดไหม เป็นไงบ้าง
ทุกคนอร่อยมาก
จริงเหรอคะ ถึงหน้าตามันจะไม่เอ้ย no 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 ร้อนร้อนร้อน หน้าตามันดีไหมที่แม่ทำ หน้าตามัน
ไม่ดีจะอร่อย
เออหน้าตามันไม่ดีแต่มันอร่อยถูกไหม แม่อาจจะทอดไม่เป็นก็ได้
ไป
ใช่ไหมนาวิน ใช่ไหม
อร่อย
อะไร
กรอบแล้วก็ชีสอร่อย
ชีสหอมไหม
เอ้ยของมัน
ชีสหอมไหม
แล้วก็มายองเนสมีความเข้มข้น
จริงเหรอคะ คุ้มไหมกับเงิน90 บาท
คุ้มมาก
ซื้ออีกไหม ใช่ซื้ออีก แต่ว่าถ้าทอดมาแบบนี้ก็ไม่ได้นะ
ถ้าเกิดซื้อมา ตุนไว้ที่บ้านอ่ะ คงจะดี เพราะว่า
แม่ต้องไปหาวิธีทอดใหม่แม่ว่าแม่ทอดผิด
ก็ลอง search ดู
ไม่รู้ กัน แม่ กินกิน กิน ว้าวว้าวว้าว
พัดลมนี่ก็เป่าจัง เปิดทั้งเบอร์2เลย เบอร์1ก็พอ
โอ้
Yummy
มีกว่า
yummy yummy
อ๋อ อร่อย
คุณไม่คิดจะป้อนฉันบ้างเลยเหรอคะคุณ
นี่ค่ะ
ไม่จิ้ม
ลอง
มันไม่ชอบจิ้ม
ลอง ก็บอกว่าให้ลองขนาดแม่ยังให้หนูลองเลย ลอง
อื้อหือ ยืดมาก
แก้แก้แก้ดู
ชีสเต็มเต็มคำ
ไหนกัดแบบยืดๆเดี๋ยว
แก้ดู
อร่อย
อือหือ ถ้าก็ลองกัดอันเนี้ย
ไม่นอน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 
มาให้มันยืด
มายองเนส
นอน
ๆอ่ะ เนอะ
โอ้ยนอน
โอ้ดูความยืด นาวินกินไหมครับ นาวินครับ นาวินกินชีสทอดไหม
ไม่ร้อนแล้วแม่ ไม่ร้อนแล้ว
อร่อยนะ โอเค สรุปว่า อร่อยไม่อร่อยเยี่ยม
10 เต็ม 10 100
10 เต็ม 10ล้านเลย โอเค บ๊ายบายก่อน อะไรอ่ะ
คลิปยังไม่จบ
อ้าว ได้กินเสร็จแล้ว
ยังจะกินอีก
ก็คือว่าสรุปก็คือ อร่อยนะคะ เพื่อนสู้
พูดว่าอะไร อร่อยพูดว่า
อร่อย
อ
อร่
ร่อย
อย
โอ้
อ่ะ
ย โอ้
แม่ตอนเย็นเราไปบ้านปู่วิระแล้วก็ไลฟ์สดเฮ้ยตอนเย็นเราไปบ้านแม่
ย
แม่ตอนเย็นเราไปบ้านปู่วิระ แม่ ตอนเย็นเราไปบ้านปู่วิระเราแวะเซเว่นด้วยไหมเพราะว่าที่เซเว่นอ่ะมันมีที่ทำเล็บแล้วก็มีขนมให้ อันนี้ ทุกคนอัน นี้คือ
กล่องแบบไหนอะเพื่อนๆจะได้ไปซื้อตามต้องเป็นกล่องแบบไหนกล่องแบบนี้นะคะ
กล่องแบบนี้สีเหลืองค่ะ
ชีสนำข้าวอร่อยจริง
อร่อยอันนี้ที่เกิดทำแบบนี้ไม่ใช่อะไรจะเอาไปให้ปุยละ
เอาให้ภูวิลาดู
จะเอาไปประยุ แล้วเมื่อกี้ไม่พูดว่า
ป้าอยู่จะซื้อให้เหรอ แม่บอกว่าต้องบอกให้ใครซื้อ
ทำไมอ่ะ ให้ใครซื้ออ่ะ
อันไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูดิ
เจ้าแจ๋วเหรอ ปุยละ
ต้องโชว์ให้เพื่อนๆดูกล่องแบบนี้นะคะ ไปหาซื้อตามกันได้อร่อย
แล้วก็ดูตรงนี้ นี่
วิธีทำตรงนี้แม่ว่าแม่ก็ดูแล้วนะแต่
อันนี้คือไม้
โอ้ ความพยายามเอ้าไม่ทำให้ยืดหรอ ความพยายาม
ความพยายาม มันไม่สมบูรณ์เลย
เป็นไง
อร่อย
อร่อย อร่อยไหม